สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำหมูสามชั้นต้มโค้กทำง่ายมากๆ แล้วรสชาติเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ เห็นดำๆอย่างนี้ค่ะ แต่ว่ารสเด็ดมาก แล้วให้สูตรน้ำจิ้มกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลย ให้เราเตรียมหม้อมานะคะ ใส่หมูสามชั้นลงไป 300 กรัมค่ะ หมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้นะ ใส่ลงไปแล้วจุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง รวนหมูไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าหมูของเราเนี่ยจะสุกพอตึงๆนะคะนี่ค่ะ สุกได้ประมาณนี้ ให้เราเบาไฟลงเป็นไฟอ่อนแล้วปรุงรส ใส่พริกไทยเม็ดโขลกหยาบลงไปครึ่งช้อนชา รากผักชี 2 ราก กระเทียมจีน 3 กลีบค่ะ กระเทียมเนี่ยทุบๆก่อนนะคะ ต่อด้วยซีอิ๊วดำ 1/4 ช้อนชา เติมโค้กลงไปได้เลยค่ะ ปริมาณให้ท่วมหมู นี่นะคะ แค่นี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ พอฟองยุบก็ท่วมหมูพอดี ต่อกันด้วยเกลือป่น 1/8 ช้อนชา ผงปรุงรสรสหมู 1/4 ช้อนชา คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปเลยค่ะ ในไฟอ่อนนี่แหละค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ ไม่ต้องปิดฝานะคะ เป็นเวลา 45 นาที ช่วงเวลานี้เราไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ เตรียมถ้วยมา ใส่พริกจินดาแดงและเขียวนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย 10 เม็ดค่ะ โขลกให้ละเอียดเลย ใส่ลงไป ต่อด้วยกระเทียม 4 กลีบค่ะ โขลกละเอียดเหมือนกัน ใส่ลงไป น้ำมะนาวคั้นสดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ผงชูรสใส่ตามชอบ น้ำอุ่น 1 ช้อนโต๊ะ คนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีได้เลย พอเข้ากันดีแล้วโรยหน้าด้วยผักชีไทยค่ะ 2 ต้น เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำจิ้ม ผ่านไปได้ 45 นาทีค่ะ นี่นะคะ หมูในหม้อของเรา น้ำโค้กเนี่ยได้แห้งลงไปแล้วนะคะ แห้งพอดีพอดี ได้คุกคิกคุกคิกแบบนี้ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปตักเสิร์ฟ ตักใส่ถ้วยนะคะ หรือว่าจะตักใส่จานก็ได้ สีอาจจะดูดำไปหน่อยนะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยมากๆ ก็คือเป็นสีของโค้กนั่นแหละค่ะ รสชาติก็จะมีความหวานนะคะ หมูนุ่ม มันจะเหมือนหมูหวานในข้าวคลุกกะปิเลยค่ะ สามารถเอาไปทำหมูหวานในข้าวคลุกกะปิก็ได้ นี่นะคะ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มที่เราทำไว้ค่ะ แต่งหน้าด้วยผักชีไทยเล็กน้อยจะได้น่ากิน รับประทานได้เลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองอร่อยไม่ผิดหวัง กินกับข้าวสวยเนี่ยอร่อยมากๆเลยค่ะ